สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูดลครับ มื้อนี้หลังจากเลิกงานครับ พรานเจกพามาเบิ่งผึ้งครับ อยู่ข้างมาดครับ พรานเจกมาเห็นไว้พู้น พรานเจกข้างหลัง ก็เลยว่าสิเลาะไปเลาะเบิ่งครับพี่น้อง ย่างมาก่อนสิฮอดทางผึ้ง มาเห็นเห็ดก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นเห็ดตับเต่าครับนี่ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เขาว่าเห็ดกำลังออกครับ เบิ่งครับนี่ เห็ด ดอกเห็ดครับ โอ้ย ดอกงามเลยครับผม โอ้ พุ้นดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ นี่ครับ เบิ่งหน่อยเห็ด มีหมู่หลายๆ นี่แม่ โอ้ ดอกนี้งามเด้ ฮะ พรานเจกเห็นไหมครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ ดอกเห็ดงามงามงามครับ หมุนปลาพี่น้อง ดอกนี้งามงาม อึบ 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 ดอกใหญ่แล้วจังสิเห็นครับ น้อยๆ แน่บ่เห็นเลย โอ้ย เดี๋ยวหา นี่ครับ ครับ ดอกเห็ดครับ นี่ เดี๋ยวลองอีกครับพี่น้อง มันมีบ่ ไปครับ เบิ่งครับ หกคัก มันต้องลอดอุ้มไม้ อุ้มไหล มันหก เออ เบิ่ง มีบ่ บ่เป็นหมู่แน่เนาะ บ่ฮู้หม่องคือเขาครับ บ่ต้องหาไปก่อน เพื่อฟลุก เพื่อฟลุกออกเป็นหมู่ บ่เห็นครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พรานเจกนั่งเอาเห็ดอยู่ทางใดล่ะ ได้ยินแต่เสียงออมๆ อยู่ ใส่ มีจักดอก เฮ้ย ใส่ เห็นแล้วอยู่ใส่
ก็นี่ตัว
เอา เห็นเห็ดแล้วย่าง ไอ้ ว่าแต่เห็นไว้แล้วกับย่างหาใหม่ติ กลับมาหาเห็ดบ่เห็น โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ด พรานเจกมาเห็นไว้ ออกห่างๆ ติ จักดอกสองดอกแล้ว
จักสองสามเลยลืม
เลาะเบิ่งอีกครับ อุ้ย อู้ นี่ดอกหนึ่งอะ อู้ ดอกนั่นคืองามแท้ พู้นน่ะ
เออ จะเห็นอยู่ที่นี่เลย เวลาจะบอกคน
นี่ครับพี่น้อง
บอกมันบ่เห็น
อีกดอกหนึ่งอะ โอ้ย งาม พุ่น พุ่น ดอกพุ่นแฮงงามทั้งหน้าพุ่น เอาดอกนี้ก่อน อึ๊บ นี่ นี่ครับ ไปอีก ไปอีก อู้ ดอกนี่ไง งามงามงาม โอ้ เออ มันดอกนี่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย เห็ดกันจังคือกับใบไม้นี่เว้ย นี่ครับ เอาไปก่อน
กันเยอะกระดอกไม้
เห็ดกับใบไม้สีเดียวกัน แนมยาก โอ้ ถ้าดอกน้อยๆอยู่แนมบ่เห็นเลยนี่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ไปครับพี่น้อง หลังจาก ทางยางมาเห็นเห็ดแต่ก็ ไปเบิ่งเผิ่งต่อครับ หาเจ็กยางเอาก่อน ได้ละ เฮายางมานี่คือบ่เห็น โอ้ รอบนั้นน่ะ ใส่
เราไปส่องนี่เบิ่ง โอ้ นี่บ่
เออ มาจิกโอ้เด้อนะ ครับผมพี่น้อง นี่ก็มาฮอดต้นเผิ่งแล้วครับ หลังจากที่ว่าหันย่างเก็บเห็ดมาครับ หาเห็ดมาเรื่อยๆก็ มาเห็นต้นเผิ่งที่พรานเจ๊กเห็นไว้ครับนี่ อยู่ข้างบนพู้น เดี๋ยวเตรียมครบ ต้องตอกท้อยขึ้นครับพี่น้อง ต้นนี้ เสียหลายครับ เดี๋ยวตอกท้อยขึ้นไปครับ เดี๋ยวไปรอพ้อกันด้านบนครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงครับ รอติดตามเบิ่งนำกันครับผม สักครู่ครับ ครับ พรานเจ๊กหมุนตอกท้อยขึ้นไปแล้วครับ พู้น
บ่แตกหรอวะ
ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวผมขึ้นตามครับ ให้พรานเจ๊กตอกท้อยให้ก่อน นี่บ่
อยู่ในห้องบ่หลาย
โอ้ ฟัน โอ้ย ครับพี่น้อง
บ่หลาย
เห็นมาฮอดฮังแล้วคืออ่อนแท้ โอ้ มีอยู่ ลุ้นน้ำมันครับ มาฮอดแล้ว เฮ้ย แจ๋วแจ๋วบ่ครับนี่ เอ้ย เอ้ย ควัน
ลูกน้อย
ๆ เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวรอลุ้นน้ำเหมือนกันครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวมันเป็นจังได๋ ตาเจียว
ครับพี่น้อง เดี๋ยว เอาอยู่ ขึ้นแล้ว ล้นแล้ว นี่ครับผม อยู่ใต้ฮังเลยครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับผม โอ้ คือสั่นแท้ เมื่อย
เอา เอาไว้
มาครับ เอามีดมา มีดมา มีดมา
เอา เอามีดสักที
โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง ได้ตัวอ่อนหน่อยหนึ่ง ถือไปเลย เดี๋ยวปาดให้ เอาถุงออกมาไว้ มีมือจับอ่ะ
ค่อยหน่อย
ฮะ มา มา ได้ตัวอ่อนหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ขอ น้ำบ่มีเลย โอ้ เบิ่ง เอ้ย เป็นตาคือจังมีน้ำบ่มีว่ะ ขอตัวอ่อนครับ ได้ตัวอ่อนหน่อยหนึ่ง
แค่ถุงเดียวพอแล้ววะ
นี่เราตัว พอได้สองถุงยังทำ โอ้โห อุ้ย น้ำ
เอ้า ตัวเอานี้
เอา โอ้ นี่พี่น้อง ได้แค่เดียว
เอาไปใส่
เอา บาดยัง
เอาตัวนี้แล้ว
ใส่ถุงเอา
นี่ถุง
เอา จับเจ้าแม่ครับ เอาแม่
เดี๋ยว ไม่ได้มือถือ
เออ เพิ่งง่ายจากนั้นแล้วนี่ ได้ตัวอ่อนหน่อยหนึงครับพี่น้อง ไป อุ้ย มันนั่งตีแล้วนี่ เอา
หูอยู่ไสเหรอ หาหูบ่เห็นดิ มา เห็นหูอยู่ปะ อุ้ย หาเจอ
โอ้ย โอเคครับผม เอาตัวอ่อนหน่อยหนึง เดี๋ยวลงเลยครับ
ได้น้ำบ่
บ่ บ่
โอ้ บ่มี
แค่นั้นแหละ ไปครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ผลงานครับ อึ๊บ โอ้โห ขาด ขาด ใช่ล่ะ เอ้า น้ำมันอยู่ไหน
นี่แหละน้ำนะ
โอ้ นี่ โอ้ เนี่ย นี่ครับพี่น้อง
น้ำน้อยเดียว
เป็นผึ้งอ่อน
อ่อนโพด
ครับผม ลูกตัวอ่อนสวยๆครับ กำลังงามๆเลยครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวอยู่ครับ นี่ งานมื้อนี้ครับ
โลหนึ่ง
กะจิได้อยู่จักหน่อยหนึ่งครับ
โลบ่ล่ะ
หมดบ่ ประมาณสูสี สูสี เกือบฮอด
แต่ว่าครึ่งโลนี่ก็เลย
เดี๋ยวจะพาพรานเจ๊กย่างเลาะหาเห็ดกลับไปต่อแล้วครับ แต่ผมเห็นมิมไป เดี๋ยวพาพรานเจ๊กไปเอาสองสามฮังอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งมิมว่าจะมีน้ำบ่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันต่อครับผม นี่ครับพี่น้อง ปลา นี่ครับ นี่ครับ สวยสวย นั่นอีกหนึ่งดอกเห็นไหม อยู่ข้างล่าง มันครับ เอาครับพี่น้อง เก็บเห็ดนำกัน ได้ผึ้งก็ได้ตัวอ่อนน้อยๆ เลยเลาะหาเห็ดครับ พอได้กินแลงอยู่ที่นี่ งามอยู่ครับ โอ้ ต้องหมุนปลาครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งอะ เก็บเลยปะ เออ โอ้ นี่ครับผม ครับพี่น้อง ตามมาเบิ่ง เอามิมครับ ครั้งหนึ่ง พรานเจ๊กกำลัง โอ้ แสง
พอได้ตื่นอยู่
ย้อนแสง
ที่ไหนบ้าง บ่มีมีด
เอา เดี๋ยวเอามีดให้ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้อง รอสักครู่ มีน้ำบ่ เอาเจ๊กออกมาแล้ว มีน้ำบ่ดู โอ้
มี
ฮะ
มี
เพียบห้างครับผม นี่
นี่เลยล่ะ
หนึ่งลัง โอ้
หลายเติบ
เกือบ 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 โอ้ มีน้ำอยู่ครับ มีน้ำอยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ ไป โอเคครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งอยู่ โอ้ เพิ่งเบิ่งแล้ว เอาบ่ได้ดอก ไปครับ ย่างกลับจากเอามิมครับ ย่างกลับมาเบิ่งหม่องที่เคยเห็น เคยได้นะครับ เห็นอีกดอกหนึ่งครับ ดอกบ่ใหญ่ครับ โอ้ย เห็นดี นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้ พุ่นอีกอะ หลายดอกอยู่ครับ หลายดอกอยู่ หลายดอกอยู่ นี่ครับ เดี๋ยว มีไม้ไว้ก่อน โอ้ เก็บเหยียบ นี่ครับ อยู่ใกล้นี่ หลายดอกอยู่ครับ เจ็บเหยียบตัวเนี่ย วางไว้ ดอกกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวไปลอง มีดอกนึง ขึ้นกับต้นไม้ ปึ๊บ โอ้ นี่ เอาวางก่อน ปึ๊บ อย่าเหยียบเด้อ อยู่ตรงไหนก็รีบแสดงตัว แม่จะโดนเหยียบ นี่ครับ โอ้ นี่ นี่ดอกนี่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง ใช่ล่ะ นี่ นี่ครับพี่น้อง มานี่ หลายดอกอยู่ครับนี่ วางไว้หาเห็ด ไปครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอก ว่าสิมาเอามิ่มอยู่ป่าอ้อย เห็นมิ่มไว้ครับ ผมเห็นมิ่มไว้ครั้งหนึ่งครับ วันนี้เห็นตัวต่อบินครับพี่น้อง
แม่นแท้
เห็นต่อบินก็เลยตามกับพรานเจ๊กครับ ยังบ่
โอ้ย นั่นลงนั่น
ยังบ่ทันเห็นฮังเลยครับ
ลงแล้ว ลงแล้ว
ผมนั่งเบิ่งว่าหันว่ามันลงอยู่ซื่อป่าอ้อยนี่ครับ
ลงเลยนี่
เฮ้ย
นี่สิหลายตัวนี่
นี่นี่นี่ โอ้ แม่นแท้ครับพี่น้อง เดี๋ยว
ลงแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว นี่ไง
เดี๋ยวเนาะบาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไงบ่ไง
คือบินมานี่วะ
บินนี่ มันก็บินไปทั่วเนาะ เชื่อนั่นละ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหามัน เฮาหาพิกัดมันบ่ทันเห็นน่ะ
นี่ดิ
เฮ้ย เห็นฮังยัง เห็นแล้วบ่ฮัง
บ่แล้ว
อู้ แม่หลายแท้
บินไปไว้
อู้ เห็นตำแหน่ง โอ้ นั่นไง เห็นแล้ว
เห็นแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางไหน
เห็นตำแหน่งลงแล้วครับพี่น้อง โอ้ แม่บินหลายครับ ย้อนแสงบ่ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นแม่ เห็นแม่บ่ครับ พรานเจ๊กเข้าไปเบิ่งใกล้ๆแล้ว พรานเจ๊กพามาเบิ่งใกล้ๆแล้วครับพี่น้อง แต่ยังบ่เห็นฮัง
โอ้ย อยู่นี่
ลงอยู่นี่เด้
ลงอยู่ แต่ว่าบ่เห็น มันอยู่ตรงไหน
เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนี่
อยู่ในหูนี่
ฮะ ต่อหูติ ต่อหูอีกตัวน้อยแท้
โอ้ย ฝุ่น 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 บอกกลางลางเลย
ฮะ เห็ดแฮงหลาย โอ้ย เห็ดแฮงหลาย ใส่ล่ะ
ตั้งยะเอา
นั่นๆ อย่าไปซูน
ไปซูน
นี่บ่ซูนในงานนั่นน่ะ
นี่สิ
ใส่อยู่ไหน ใส่ ใส่ล่ะ
มา เบิ่งนะครับ
เห็นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาที่
ใส่หังมัน
มาทางนี้ มาทางนี้
ฮะ
มาทางนี้
เห็นหังยัง
มาส่อง
ไปใกล้กะย้านเนาะ เห็นแล้วบ่ มันก็เป็นหมุนป่าอ้อยเบิ่งใกล้มัน
บ่คักหลายบ่
หมานแท้ เฮ้ย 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 ทหารมาสำรวจแล้ว
โอ้ ไผตัวมันเด้อพี่น้อง
ถอย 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 ทหารมาสำรวจ ถอย ถอย แล่นหนีต่อ แล่นหนีต่อมาตำมิมครับพี่น้อง พู้น แล่นหนีต่อจากป่าอ้อยมาหั่นนี่ ไม่เห็นมิมอีกแล้ว อ๋อ อย่าประมาท
นั่นแหละ
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง พรานเจกล้นมึงแล้ว มีน้ำบ่น่ะ
จบข่าวแล้ว
โอ้ย มีหยังบ่มีน้ำบ่
น้ำมาดอยู่
เอาน้ำมาดอยู่ มึง ใกล้ๆ นี่แน่ นี่แน่ พรานเจกตัดแล้วครับ เบิ่ง มีน้ำบ่ อย่าไปหาแกะเล่น
มี มีพ่อหยำ
ไป อีกครั้งหนึ่งอยู่ข้างหน้า
มีบ่
ที่เห็นไว้นั่นแหละครับ นี่ครับ อีกครั้งหนึ่ง มีอะไรอีกหรือเปล่า นี่แหละครับ ว่าจิมาเบิ่งมิมฮังนี่แหละ ว่าหั่น เห็นต่อบินไปย่างไปพ้อไอเดีย พาไปไกลโพดเว้ย จะแล่นหนีปะ นี่จะเอหาเจอแล้ว มีหยังบ่ล่ะ จุดแต่แม่ จุดแล้ว แม่ใกล้ๆ มันหน่อยแม่
ลางอีกแล้ว
โอ้ย ดำปีอยู่ บ่คือเลยวะ
คือบ่มา
บ่คือ บ่คือ มีน้ำบ่ บ่มีน้ำ ปล่อยมันมาหั่นล่ะ อ๋อ จะมาเกาะใส่คน ปล่อย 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 บ่คือดอก บ่มี ไป ครับพี่น้อง กลับบ้านกัน โอ้ พรานเจกพาไปส่องเบิ่งต่อไกลเลียนหนี อันตราย อ้าว อิหยัง กินอะไร โอ้ นี่ครับ เห็นมิมสองฮังก็บ่ได้ บ่มีน้ำ พรานเจกหยำเลยบัดนี้
พักยก ยกเงาต้อยครับ มีน้ำกิน
เอ้ย
ครับ ครับ
กัดปากซะ ครับพี่น้อง กินมิมครับ
หวาน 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 หวาน
เดี๋ยว แหกคอ สุดยอดครับ อีกครั้งหมด โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิมา แลงมาเบิ่งต่ออยู่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องดล ภูวดลครับ กับคลิปเดียว ฝากติดตามเฮ็ดคลิปเดียวเฮ็ดช่องยูทูบครับ กับเพจนะครับ ผมกับพรานเจกครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ